คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางการเล่นยีน่านะครับเล่นยังไงให้ต้นเกมเนี่ยเราสามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้เล่นยังไงให้ combo เนี่ยแรงๆนะครับหลายคนเนี่ยชอบมาถามผมว่าพี่ครับผมเล่นยีน่าเนี่ยไม่เห็นแรงเหมือนพี่เลยใครที่อยากเล่นยีน่าแล้วให้แรงเหมือนผมก็ต้องมาดูคลิปผมนะเพราะว่าคลิปนี้ก็จะมีวิธีการออกของวิธีการเดินเกมหรือว่าแนวคิดของผมนะครับที่ผมจะเอามาบอกทุกคนนะไปไปดูวิธีการเดินเกมกัน ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว มาครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาเล่นยีน่ากันบ้างนะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปยีน่านานเลยนะ เกมนี้เนี่ยเราก็เจอเลนกับเลียวมะนะครับ ยีน่ากับเลียวมะเนี่ยผมมองว่ายีน่าภาษีดีกว่านะ ยีน่าเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเจอเลียวมะช่ำๆเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับไปเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันนะสำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ เราจะใช้เซตนี้ประจำเลยนะครับสำหรับยีน่าของผมนะไปเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นนะสำหรับยีน่าเนี่ยผมจะออกดาบโจมตี สองร้อยห้าสิบ ชิ้นแรกนะครับ หรือว่าเราจะขึ้นเป็นจอกอดเล็กชิ้นแรกเลยนะ คือตัวมันเนี่ยถ้าได้ burst ช่วงต้นเกมเนี่ยหายหมดเลยนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะพยายามมาตีมังกรเล็กนะ แต่จังหวะนี้เนี่ยกบมาเติมนะครับ ผมก็เลยจะเล่นคนไปเลยนะครับอ่าจังหวะนี้เลียวมะยังไงอ่าเลียวมะเสีย flick แล้วนะ อย่างนี้เนี่ยน่าจะรอดยากนะครับ ยังไงรอดไหม อย่างนี้ก็ไล่ตีชิวๆเลย โอเคได้ เลียวมะไปนะ สำหรับยีน่ากับเลียวมะเนี่ยต้นเกมเนี่ยยีน่าภาษีไม่ค่อยดีนะช่วงเลเวลหนึ่งนะครับ อาจจะโดนเลียวมะกดได้นะ แต่จังหวะนี้กบมาเติมนะครับ เราก็เลยกล้าที่จะแลกกับเลียวมานะตอนนี้เนี่ยว่างๆก็ตี creep เล็ก creep น้อยไปนะครับ มี creep ปลา มีปู มีอะไรก็เอาให้หมดนะ เล่นการเงินนะครับ ตอนนี้เนี่ยกบยังอยู่กับเรานะ เราก็ยืนห้าวๆได้เลยนะครับ ยืนแบบไม่กลัวเลยนะ อ่าจังหวะนี้ไงเลียวมะมาแล้วก็เลือกที่จะเล่นเลยนะ ยังไง อ่าเลียวมะ skill ไปแล้ว อ่าแต่จังหวะนี้กบ flick รวบนะ จังหวะนี้ยังไง โอเค ได้เลียวมะไปแต่ก็เสียกบไปนะครับ จังหวะนี้ก็คือเราไม่คิดว่ากบเนี่ยจะ flick รวบนะครับเราก็เลยไม่ได้ตามนะ พอเห็นกบ flick ก็ตามไปเล่นนะครับ ช้าไปหน่อยนะ ถ้าเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่เสียกบนะ จังหวะนี้ยังไงลิเลียจะมา gank โอ้โห นาคอสมาด้วยก็ต้องออกก่อนนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นบนกันละตอนนี้มาเลนบน สามสี่ ตัวเลยนะ เขาเห็นว่าบนเนี่ยโดนยำนะเขาก็มาช่วยบนนะครับก็ทำถูกแล้วตอนนี้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามพยายามเคลียร์ wave creep อยู่นะผมเนี่ยไม่อยากกลับบ้านนะครับเพราะว่าเสียดาย wave creep นะครับ wave หนึ่ง wave เลยตังเนี่ยก็ร้อยเกือบสองร้อยเลยนะ แต่การที่เราทำอย่างนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์แบบ safe ๆเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะไปมังกรนะครับถ้าให้เดาอ่าแต่จังหวะนี้เลียวมะมาขัดผมนะเลียวมะเนี่ยอยู่บนนะครับตอนนี้เราเห็นว่าเลียวมะเนี่ยยังไม่เลเวลสี่นะเราก็เปลี่ยนมุมดักเลย เลียวมะเนี่ยเขาคิดว่าเรากลับบ้านนะครับได้ดักอย่างนี้ก็ไม่รอดนะจอกอเล็กเนี่ยแรงมากนะครับ ขอแค่ได้ combo นะตอนนี้ไม่มีเลือดก็กลับบ้านไปรีก่อนละกันดีเลียวเสร็จก็มารับเลนปกติเลยอ่าจังหวะนี้เลียวมะเขาเกิดแล้วนะแล้วก็เข้าไปเล่นเหมือนเดิมครับอืมถ้าผมไม่โดน skill สองนะโดนผมนะเลียวมะ โอเคเขาเสีย flick ไปละอย่างนี้เนี่ยเรามีโอกาสเลือกเล่นได้เยอะเลยนะ ทำเนียนไปเติมกลางก่อนนะครับจังหวะนี้ทำเนียนก่อนนะแบบอารมณ์เหมือนจะไปเติมเลนกลางนะ อ่าเรียบร้อยครับไม่ระวังตัวนะเรียวมะตัวนี้โดนผมแบบช่ำๆเลยตอนนี้เนี่ยสกอร์เราสี่ศูนย์นะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown เลยนะครับ เน้น combo บ่อยนะอานาคอสมายังไง กบดักอยู่จังหวะนี้ก็รอนาคอสมาเคลียร์ creep นะอ่าแล้วกบไปสไลด์อย่างนี้ แล้วก็เลือกเล่นตามกบเลยนะเรียบร้อยครับนาคอสก็โดนอ้าว อะไรเนี่ยเรียวม้าท้าผมหนึ่งหนึ่งโตโร่ คงตีกันตายนะอ่าลิเลียอย่างนี้เพื่อนเราน่าจะได้นะผมก็ปล่อยไปเลยนะครับ เรียวม้ามาบนโอเคจังหวะนี้ก็หาดักเหมือนเดิมนะ โดยปกติแล้วเขาต้องเดินทางนี้นะครับ แต่เลียวมะเขาไม่มานะถ้าเขามาเนี่ยไม่รอดนะครับ จังหวะนี้ก็พยายาม คุ้มกัน dark ก่อน ยังไงเลียวมะเลียวมะน่าจะไม่กล้าเล่นกับเราแล้วนะ โดนไปสามสี่ตัวแล้วนะครับอ่าตอนนี้เลนบนเคลียร์ creep แล้วแล้วก็ไปเลนล่างเลยตอนนี้เนี่ยเลนล่างเนี่ยมีโอกาสโดนปั๊มนะครับเราก็เลยมาช่วยเลนล่างหน่อยเลนบนเนี่ยยังไงก็ได้อยู่ละ อ่าจังหวะนี้แรดมานะ ยังไงได้ไหมโอ้เราเห็นว่าฟินิกก็จะตายนะครับจังหวะนี้ผมโฟกัสฟินิกนะแต่เหมือนว่าผมเนี่ยจะ combo พลาดนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยโดนเขาตีฟรีเลยโอ้โหถ้าอย่างนี้เรียบร้อยครับไม่รอดนะจังหวะนี้เนี่ยเสียหายร้ายแรงเลยนะเสียทั้งบนเสียทั้งล่างนะครับมาครับผมข้ามมาตอนเกิดเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยป้อมบนเราก็เสียไปแล้วจากที่เราตายเมื่อกี้นะแล้วก็มาทำ wave บนให้มันสูงๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รอเรียวมามาเคลียร์นะอ่านาคอสกระโดดมาเคลียร์อย่างนี้ โอ้โหแต่ combo ไม่ทันนะ อ่าแล้วยังไงเรียวม้าไม่มีเลือดแต่อยากเล่นนะครับจังหวะนี้นาคอสมาก็มาเลยครับ อืมเหมือนจะไม่ไหวโอ้โหแล้วลิเลียมาเรียบร้อยครับตายตัวที่สองอย่างรวดเร็วมาครับผมข้ามมาตอนเกิดอีกรอบหนึ่งนะ จังหวะนี้เราก็มาเล่นตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ wave บน wave ล่างเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นิดหน่อย แต่เราก็ต้องรีบเคลียร์กลางนะเดี๋ยวมาเนี่ยเริ่มเคลียร์เลนบนมาแล้วนะครับ อืมลิเลียน่ารำคาญนะ รับเลนกลางเสร็จก็ไปรับเลนบนต่อนะ สำคัญนะครับเลนตัวเองเนี่ยพยายามอย่าให้เลนตัวเองตกนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนทีมด่าได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำ wave นะ อ่าเคลียร์เสร็จก็เหมือนเดิมครับไปเติม ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายตัวนึงนะ เราสามารถหาเล่นได้นะครับ อืมจังหวะนี้ก็ skill ติดไปทีนึง อ่ายังไงเรียวมามาไหมอืมแต่ลิเลียเหมือนจะอยากเล่นหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ต่างคนต่างถอยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนาคอสอยู่เลนบนนะครับ นาคอสเนี่ยถ้าให้ดาวเขาน่าจะโยกมาตรงเลนกลางนะ ผมก็หามุมดักนะครับ แต่จังหวะนี้เสียดายเลียวมะมาเห็นเราก่อนนะ ก็ต้องไปรับเลนข้างก่อนนะครับ นาคอสเขาทำ wave มาละ
Even I have things I'm
ตรงนี้เนี่ยผมกลัวเพื่อนบวกกันมากนะ อ่าแล้วจังหวะนี้นาคอสมาทางนี้นะ แล้วก็หามุมดักเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมีอยู่สองอย่างเนาะ ก็คือถ้าป่าเขาไม่ฟาร์ม creep ป่าก็กลับบ้านหรือว่ามาเอา creep เลนนะครับ ต้องดูว่าเขาหิว creep ไหมอ่าแล้วนาคอสมันจะหิว creep skill รอเลยอืม skill สองไม่โดนนะ โอ้โหพลาดเลยจังหวะนี้เสียดายนะครับ แต่เราเนี่ยตามสุดนะเรายังมี flicker อ่าได้นาคอสไปแล้วเลียวมาเหลือเลือดนิดเดียว ยังไงเลียวมาหิว creep ไหม อืม อันนี้ดูเชิงก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนแทงได้นะ อ่าแล้วลิเลียอยู่ตรงเลนกลางกำลังกลับบ้านนะครับ แล้วก็ปล่อยเลียวมาเลย มาดักลิเลียแทน ใครมาก็ตายนะ แก๊กมาก็โดนลิเลียมาก็โดนนะครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ skill สองไม่โดนอีกแล้วนะ ผม skill สองไม่ค่อยโดนเลยนะหลังๆ อ่าจังหวะนี้ก็น่าจะได้แก๊กไป จังหวะนี้สวยนะ ได้มาสอง kill สวยเลยครับ ระหว่างนี้ก็ไปทำ wave เลนต่อนะเลียวมาเนี่ยสู้เราไม่ได้นะครับ เรามีดาบใหม่ด้วย อ่านาคอสโผล่ล่างนะเลียวมาโผล่กลางอย่างนี้ป้อมบนน่าจะได้ฟรีหรือเปล่า มีตัวอะไรมาเคลียร์ไหมโอเคเลียวมะมานะ ตอนนี้เราก็รอดักนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ เวลาเราจะดัก รอเขา skill ไปก่อน อ่า ยังไง อือเรียบร้อยครับ combo เดียวหายนะเลียวมะโดนผมไปประมาณสี่ตัวแล้วมั้ง ค่อนข้างโดนหนักนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็มาทำการโซน dark ต่อนะ dark แปดนาทีนะครับ อ่าตรงกลางมี fight อย่างนี้ก็ไปเล่นตามเพื่อนเลยโอเค เพื่อนเราไหวนะ อ่านาคอสมาต่อ อืมโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ wave บนตกแล้วนะ wave ล่างก็ตกนะครับ แต่เราก็ทำ wave บนก่อนแล้วกันเพื่อที่จะคุม Dark Slayer นะ ยังไง มันไม่มีใครเปิด dark นะ จังหวะนี้ก็รอดักก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมา มาไหมทางนี้ อ่ากระโดดไปแล้วด้วยสองรอบ โอเค แล้วเดินมาอย่างนี้ กบมารวบสวย เรียบร้อยครับเรียวมะ คือเอาจริงนะเรียวมะน่าจะโดนด่าหรือเปล่าถ้าอย่างนี้ โดนผมบ่อยมากเลยฝั่งตรงข้ามมาบนกันค่อนข้างเยอะต้องกลับบ้านก่อน อ่าแล้วฟินิกมาโอ้โหยังไง อ่าฟินิกกิ้งไปแล้วด้วยจังหวะนี้ขออนุญาตส่วนนะครับ ยังไงก็ไหวนะเรียบร้อยครับฟินิก ตอนนี้สกอร์เราโคตรโหดเลย สิบเอ็ดสอง นาคอสมาอีกนะเมื่อกี้ โอ้โหกะจะดักนาคอสนะครับแต่เจอแก๊กก่อน ตอนนี้เลือดไม่ค่อยพร้อมนะก็อยากกลับบ้านอยู่นะครับแต่แก๊กมันเดินมาทางนี้อะดี อย่างนี้ก็สุดเลยแล้วกันนะ มาดีครับแก๊กมาดีโอเคได้แก๊กไปโอ้โหแล้วนาคอสมาอีกลิเลียด้วย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องมอบนะถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางรอดแล้วนะมาครับผมเราข้ามมาตอนเกิดอีกรอบนึงนะ ตอนนี้เว็บเนี่ยไม่ค่อยขยับเลยนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้กบรวบโอ้โหแล้วแก๊กไปตรงนู้นผมโฟกัสผิดตัวหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหมั่วละตอนนี้ผมมั่วละ เราไม่รู้โดนอะไรโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้เนี่ยรับ damage เต็มๆเลยนะต้องเปลี่ยนรองเท้าเลยนะครับกายภาพเนี่ยแรงมากนะ ไฟนี้เนี่ยพลาดหนักเลยนะครับโดนไปสาม kill แล้วเพื่อนเราได้ไหม อ่ายังไงมูราด โอ้โหเรียบร้อยครับไฟนี้โดนไปสี่ kill เสียหายค่อนข้างหนักนะข้ามมาตอนเกิดรอบที่สี่แล้วนะ อ่าตอนนี้ก็พยายามกันป้อมก่อนนะครับ โอ้จังหวะนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะฝืนหรือเปล่าอ่ะแล้วมวยฟิกโคตรสวยเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ก็หาจังหวะตามเพื่อนนะอ่ะแล้วแก๊กดูดโอ้โหอ่าโอเคเพื่อนมีล้างสวยอยู่แล้วฟินิกเหมือนจะอยากจ่าย damage ก็โฟกัสฟินิกนะครับเรียบร้อยเลย ตอนนี้เลือดไม่เต็มนะก็กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเอาชัวร์ เมื่อกี้เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่หิวนะเขาน่าจะได้ dark นะครับแต่เขาเนี่ยเหมือนจะฝืนๆไปหน่อย ต้องชมมวยด้วยนะมวยเนี่ย ulti ต่อยสวยเลยเมื่อกี้ ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาคุม map ได้อีกรอบนึงนะครับคนเราเยอะกว่าก็หาเล่นเลย อ่าแต่เสีย dark ไปนะอ่าแล้วแก๊กไม่น่ารอดนะโดนกบรวบอย่างนี้ก็โฟกัสแก๊กตัวเดียวอ่าเรียบร้อยครับแก๊ก ตอนนี้ก็ตามไปเล่นต่อเลยนะฝั่งตรงข้ามกลับค่อนข้างช้านะครับจังหวะนี้กบเข้าไปรวบยังไง หามุมดักเลยครับอ่าเรียบร้อยนาคอส ถือว่าจังหวะที่เสียไปเมื่อกี้อ่าแล้วยังไงเรียวม้าโอ้โหเหมือนจะหิวนะ จังหวะนี้ผม skill เร็วไปนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนเราอาจจะไม่ตาย ก็ยังโอเคได้เรียวม้าไปแต่ฮายาเตะตายนะ ตอนนี้เนี่ยใน minimap กบกับลิเลียเนี่ยกำลังไล่กันอยู่นะ ดูเหมือนว่ากบเนี่ยจะ kill ลิเลียไม่ได้นะครับจังหวะนี้ก็ ไปดักเลยหามุมดักลิเลียเลยนะ โอ้โหลิเลียเนี่ยหนีสุดชีวิตเลยนะ เราก็พยายามชิ่งคงชิ่งคลิปไปนะครับ โอ้โหแต่แบบค่อนข้างน่ารำคาญนะแต่ลิเลียไม่น่ารอดนะดูจากมุมนี้ละ ยังไงมาดิโอ้โหเรียบร้อยครับลิเลียก็ไม่รอดส่วนเราก็ไม่รอดนะผมไม่คิดว่าผมจะตายเลยนะจังหวะนี้ปกตินะเราไม่มีกันเวทด้วยแล้วก็โดน Boomstick ด้วยนะครับเรียบร้อยเลยครับชุดเดียวหายเลยมาครับผมข้ามมาตอนเกิดอีกรอบนึงเราก็มาทำ wave ล่างก่อนนะ wave บนเนี่ยเพื่อนเราทำเยอะแล้วนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ลิเลียมายังไง โอเคไม่มีอะไรนะก็เคลียร์คลิปไปนะครับเพื่อนเรารอซ้อนอยู่ เพื่อนเราอยู่ล่างเยอะนะผมก็เลยกล้าที่จะเดินสูงนะครับ อ่ายังไงอ่าลิเลียพลิกตัวไปแล้วจังหวะนี้เรามี flick นะผมก็ตามเลยครับ โอ้โหแต่ลิเลียเขาก็มี flicker นะ อ่าลาแลดไปใส่เดี่ยวกับลิเลียได้เปล่าโอเคได้ลิเลียโดนนาคอสปิด จังหวะนี้ก็ต้องรอรับแรดก่อนนะ อ่าแต่จังหวะนี้โยกมาเจอเลียวมะนะครับผมก็เปลี่ยนเป้าหมายเลย โอ้ฟินิกฟรีนะเปลี่ยนเป็นฟินิกแทนนะครับ อ่าเรียบร้อยครับได้แก๊กไปแล้วก็นาคอสเนี่ยเพื่อนเราน่าจะเอากันไหวนะ สองสามลุมหนึ่งนะครับน่าจะหมดนะโอเคถ้าอย่างนี้เนี่ยน่าจะจบเลยหรือเปล่า เหลือแค่ฟินิกเอ้ยไม่ใช่ไม่เหลือแล้วนะครับ ลิเลียสิบแปดวิตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะปิดเกมได้นะ เกมนี้ก็ปาไปสิบเก้า kill เลยนะครับ ใครที่ดูจบแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะช่วงนี้เนี่ยยอดวิวตกมากเลยนะครับฝากทุกคนด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่นยีน่านะหลักๆเกมนี้เนี่ยเรียวมายืนเลนไม่ค่อยแข็งด้วยนะครับแล้วก็ติดประมาทแล้วก็รวมกับเราได้ kill แล้วก็ burst ชุดเดียวหายนะเกมนี้ก็ต้องชมเพื่อนด้วยนะครับกบก็ต้นเกมเนี่ยมาเล่นกับ offlane เนี่ย offlane เล่นสบายเลยนะครับบวกกับเกมนี้เนี่ย timing เราดีนะมาจังหวะแบบมั่วๆก็ได้ kill นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ